มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบห้า ปีควอนตัมโลก International Year of Quantum Science and Technology สองพันยี่สิบห้า องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีแห่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควอนตัม เทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวติ้งได้ก้าวข้ามจากแนวคิดทางทฤษฎี สู่การใช้งานจริงในหลากหลายอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนบางประเภท การประยุกต์ที่ใช้จริงในด้านต่างๆ การค้นพบยาใหม่ คอมพิวเตอร์ควอนตัมช่วยจำลองโมเลกุลที่ซับซ้อน ลดเวลาการพัฒนายาจาก สิบถึงสิบห้า ปี เหลือเพียง สามถึงห้า ปี การเข้ารหัสควอนตัม ระบบรักษาความปลอดภัยที่แทบจะไม่สามารถถูกแฮ็กได้ ปกป้องข้อมูลสำคัญของภาครัฐและเอกชน ซึ่งในการกลับกัน ระบบรักษาความปลอดภัยที่ไม่สามารถถูกแฮ็กได้จากตัวระบบเก่า ก็จะถูกถอดรหัสอย่างง่ายดายเช่นกัน การเงิน ธนาคารเริ่มวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากการประมวลผลควอนตัมเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน เคมีภัณฑ์และวัสดุศาสตร์ การจำลองควอนตัมถูกใช้เพื่อศึกษาวัสดุแบตเตอรี่ และตัวเร่งปฏิกิริยาใหม่ๆ คาดว่าจะเป็นสาขาแรกที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมจะแซงหน้าคอมพิวเตอร์ทั่วไป การปรับปรุงประสิทธิภาพ ช่วยแก้ไขปัญหาในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ที่ค้นหาสารที่ช่วยทำให้แบตเตอรี่ดีขึ้น และอุตสาหกรรมยา